ปัจจุบันนี้ทีมสำรวจไทยกัมพูชาเดินหน้าหาพิกัดปักหมุดบ้านหนองหญ้าแก้วได้เดินไปแล้ว 1,600 เมตรแต่เหตุผลที่ทำให้เราเดินหน้าหาพิกัดนี้มีความสำคัญมากเพราะอะไรมาดูกันว่าทีมสำรวจไทยกัมพูชาทำงานอย่างไรในการสำรวจพื้นที่และเตรียมการปักหมุดเขตแดนชั่วคราว ปัญหาแนวเขตแดนที่เป็นเรื่องสำคัญในการสร้างความเข้าใจและความเป็นเจ้าของของทั้งสองประเทศ ทีมสำรวจไทยกัมพูชาได้ร่วมกันเพื่อหาข้อยุติปัญหาแนวเขตแดนผ่านกระบวนการสำรวจทางเทคนิคที่โปร่งใสและเป็นไปตามความตกลงร่วมกัน วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ทีมสำรวจได้เร่งปฏิบัติการสำรวจพื้นที่อย่างต่อเนื่องจนได้เดินไป 1,600 เมตรแล้วการสำรวจนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการปักหมุดเขตแดนชั่วคราวช่วงที่ 1 ที่ตั้งอยู่ระหว่างหลักเขตที่ 42 ถึง 43 บ้านหนองหญ้าแก้วในเขตอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้ว แต่เหตุผลที่ทำให้การสำรวจนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างไรการสำรวจพื้นที่นี้มีประโยชน์ในการกำหนดแนวเขตแดนที่ชัดเจนทีมสำรวจได้ใช้เทคนิคการรังวัด GPS เพื่อกำหนดจุดควบคุมภาพถ่ายทางอากาศ GCP ซึ่งจะช่วยในการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดแนวเขตแดน และนี่คือความคืบหน้าการทำงานล่าสุด 20 พฤศจิกายน 68 เศร้า รังวัด GPS หมุดควบคุม GCP เศร้าดำเนินการได้ 16 จุด บินโดรนถ่ายภาพดำเนินการได้ระยะทาง 1,600 เมตร เวลา 12 นาฬิกา การสำรวจนี้เป็นความพยายามที่ดีของทั้งไทยและกัมพูชาในการหาข้อยุติปัญหาแนวเขตแดนทีมสำรวจได้ทำงานอย่างต่อเนื่องและมีความสำเร็จในการเตรียมการปักหมุดเขตแดนชั่วคราว แต่นี่เป็นการสำรวจที่มีความเป็นไปตามความตกลงร่วมกันและมีความโปร่งใสคุณคิดว่าการสำรวจและการปักหมุดเขตแดนชั่วคราวนี้จะสำเร็จได้อย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรกับกระบวนการนี้ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รับเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาการสำรวจในอนาคตนะครับค่ะ